เอาไปเลย
ตัวต่อไปครับ ดูไปก่อนก็ได้ดูไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวดูขนาดนี้มันดูมันไอ้นี่ไปให้จำนะครับจำ เขียนนะครับ เว้นวรรคหน่อยห่างๆนิดนึง ไหนลองเขียนให้เต็มบรรทัดกว่านี้ครับอันนี้มันยังไม่เต็มบรรทัด หัวอยู่ตรงเส้นนะครับตรงผิด หัวอีกด้านหนึ่งให้หัวอยู่กับเส้นข้างบนนะครับ นั่นแหละ ลากฝั่งนี้ทีครับ โอเค
ไม่ค่อยเหมือน
ให้แก้ตัวอีกทีนึง เขียนตัวต่อไปเลยครับ
ไม่เอา เขียน
ผอผึ้ง
ใหญ่เกิน
ดูตัวอย่าง ตัวแหลมๆเนี่ยนะครับตรงแหลมๆเนี่ยมันแค่ครึ่งหนึ่ง
ไม่ไหวแล้ว
แค่ครึ่งบรรทัดครึ่งบรรทัด
ไม่ไหวแล้ว
พยายามเอาตัวนี้เสร็จก็พอแล้ว
เอ้ย เหนื่อยจัง
ตรงแหลมๆนะครับ ให้แค่ครึ่งบรรทัดพอวงกลมให้เหมือนเดิมครับ
นี่
ถูกต้อง
ตุ๊กตา
โอ้ยสวยงามสวยงามสวยงาม
ไหน โอ้ยสวยจริงด้วยอ่ะ
10 เต็ม 10 10 เต็ม 10 โอเคเก่งมากครับ
มาดูหน่อย